มาลัยห้าสิบบาทยายซื้อกันเลยขอให้หลวงพ่อเคาะยายก็เอาไปบ้านไปบูชาแล้วก็น้ำเอาไปขวดสองขวดน้ำนายข้าวกระโดดวัดเลยจ้ะ
ไปไหนละพวงมาลัย อืมเขาเอามาไว้ของเขา
ก่อนหลวงตาจะมาจะเดินธุดงค์มาถึง มาซื้อพวงมาลัย ขับรถออกมาประมาณหนึ่งกิโลนะจากหลวงตาเดินธุดงค์มา
มันใช้ไม่มาเลย
สวัสดียาย
ถ่าย
สวัสดี
เออถ่ายรูปเนี้ย
เออถ่ายรูปยายนี่แหละลง YouTube
เออเดี๋ยวนั่งนั่งกูกู
<laughs> มารอรอหลวงตานานยังเนี่ย รอนานยัง
เพิ่งล้อเนี่ย
เพิ่งมารอบ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ในบ้านแค่ใต้
ตรงนี้ตำบลอะไรอ่ะ
โนนเมียงพัฒนา
ตำบลโนนหรือเนียง
โนน
อ๋อ
นอนอสองตัวสระโอ
อ๋อนอนอสองตัวสระโอ
โนนเมียงพัฒนา
อ๋อ ผมออกว่าเมืองเมื่อกี้ เปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นเนียงเหรอ
เมืองเมือง
เมียงเมียงโนนเมียง
อ๋อเมือง
โนนเมียงพัฒนา
อ๋อ อำเภอด่านขุนทด
จ้า
ด่านขุนทดนี่ยาวเนาะ
จังหวัดราชที่มาเหมือนกันนะ
เหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
นี่ก็สุดเขตโนนไทยเลยเลย
นายอยู่ไหนลูก
มากับหลวงตา
โอ้นี่ท่านขึ้นรถมานี่ลูก
นู่นนู่นอีกกิโลเดียวไม่ไม่ถึงกิโลแล้วมาถึงแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ครับ
คืนนี้นอนที่ไหนลูก
ผมนอนในรถเมื่อคืน
พักน้องบัวนี่พักน้องบัว
<laughs> หลวงตาจำวัด
โอ
ผมนอน้ในรถเอา โอเคขอบคุณมากนะยาย
มาจักองค์ลูกจักองค์จักองค์
ฮะ สาม
โอ้ไงคุณนึกว่าองค์เดียว
ไม่เป็นไร
โน
หลวงตาก็หัวองค์เดียวก็เรียกเป็นรูปไหมอ่ะปลา
ได้ได้
เออ สามรูป โอเคนะยายขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับโอ้สาธุแทนหลวงตาด้วยเดี๋ยวมาสาธุอีกทีกับหลวงตา จบไว้ก่อนเนี่ยหลวงตามา เดินมาถึง โอเคนะครับ บรรยากาศ อืมบรรยากาศ จะเรียกว่าไงเนี่ยญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาหลวงตา
เรียกลูกศิษย์ลูกหาหลวงตา
เออลูกศิษย์ลูกหา
จ้า
หลวงตาที่เลื่อมใสศรัทธา
จ้า
อืมมานั่งรอกันเนาะ
จ้า ออกข่าวช่องไหนเนี่ย
อ่ะ สาระพระเครื่องบายกิติ จำได้ไหม
ไม่ค่อยจำได้
ยาว นี่กำลังลง YouTube อยู่เนี่ย ยาว
จ้า จ้ายาว
บอยก็ดูใส่โทรศัพท์
พิมพ์อำเภอพิมพ์ตำบลแล้วกันเดี๋ยวก็ขึ้นเอง
จ้า
ก้าใน YouTube พิมพ์
อ๋อ
ไอ้พวก
ตำบลอะไรอยู่ตำบลอะไร
ตำบลอะไรตำบลทางเทียม
หมดทั้งเทียม
อืมพิมพ์ตำบลแล้วกันจะขึ้นโอเคครับขอบคุณครับ บรรยากาศครับเดี๋ยวผมจะ ตัดคลิปไปหาหลวงตาครับ คนเยอะเนาะ คนเยอะคนเยอะ คนแถวนี้เยอะ ไม่แพ้อำเภออื่นเนาะ ไม่ใช่อำเภออื่นไม่แพ้ตำบลอื่น
ตอนนี้ตำบลหนองบัวแล้วก็โนนเมือง
โอ้ยทำไมเยอะจัง เมื่อกี้อะไรโนนเมือง
อันนี้โนนเมืองเมื่อเมื่อคืนนี้หนองบัวละคร
อ๋อนโมลกร
เมื่อก่อนเป็นตำบลเดียวกัน แต่ตอนนี้เขาแยก
แยกแล้วเมื่อก่อนตำบลเดียวกัน
จะแยกเป็นตำบลโนนเมืองจ้ะ
แสดงว่ากว้างแล้วนะ
จ้ะ
จากตรงนู้นมาตรงนี้ตั้งสี่ห้าโลนะ
<laughs> จากหนองบัวมาถึงนี่สามโลกว่า
สามโลเหรอ
สามโลกว่า
อ๋อสามโลกว่าก็เกือบว่าสี่โล โอเคครับขอบคุณมากครับ โอเคครับผมตัดคลิปแล้วกัน